สวัสดีค่ะนี่มันเจอกันอีกแล้วนะคะกับไอซ์ซ่าอย่าท้าลองนั่นเองวู้ฮู้วันนี้เราได้มาทำการวาง TNT วางหมดหลุมที่เราระเบิดไว้ตอนนั้นนะคะ ก็ปิด TNT หมดเลยนะคะ และอันข้างในก็จะเป็นกล่อง Ender Chest
พี่ไอรู้ไหมว่าขนาด TNT 344,695
อันนั้นไงอ้ำที่เราทำน่ะ ที่เราทำกันน่ะ TNT 30,000 ลูกอะยังทำลายกล่อง Ender ไม่ได้ ใช่ไหม
ขนาดแค่กล่องเดียวนะ
ใช่ เราไปดูคลิปมานะคะ ก็เลยอยากลองทำบ้าง แต่ว่าแค่นี้นะคะ เพราะเราวางไม่ไหวใช่ไหมอ้ำ
อืม
ก็เราจะมาลองจุดกันเลยนะคะเอาถอยไปไกลๆถอยไปไกลๆเราจะเริ่มจุดกันเลยนะคะ ว่ามันจะทำลายกล่อง Ender ได้หรือเปล่า แค่นี้น่าจะทำไม่ได้หรอกมั้งเนาะ ใช่ไหมอ้ำ
ทำได้หรือเปล่า
ไปไกล พี่ว่าอ้ำไปไกลเกินแล้วนะ เข้ามาหน่อย
ไม่ต้องเท่านี้แหละเพราะว่า TNT มันจะ
เฮ้ยจุดแล้ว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 
มาอยู่ไกลๆ
ไหนดูซิจะแหลกแค่ไหน โอ้ยแหลกแหลก
อันยังไม่แหลกเลยอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็นเลย
แหลก แหลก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 
อ่ะไม่แหลกอ่ะ
โอ้โหมันระเบิดมาแล้ว
ไม่เชื่อพี่ไอดูอ่ะไม่แหลกเลยพี่ไอดู
อ้ำ
ระเบิดเสร็จแล้ว
ไหนดูซิมันระเบิดหมดไหม
เหลืออีกครึ่งโอ้โหยัง เข้าใกล้คน จะระเบิด
มันระเบิดอยู่ปะ
ระเบิดอยู่
โอเคโอ้โห เยอะมากเลยเยอะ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 ไปละเยอะไปละเยอะไปละ
นี่ไงพี่ไอ Ender Chest
เดี๋ยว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 แป๊บนึงดิไปแป๊บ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 พี่แหลกอยู่ตอนนี้
ไม่พังเลย
เครื่องพี่นี่มันช่างกากเหลือเกิน เครื่องกากรุ่นซัมซุง โอ
พี่ไอมาดูดิ
เค
Ender Chest ยังไม่พังเลยทั้งสองกล่อง
เออ โอ้ยก็เราได้รู้แล้วนะคะว่ามันพังหรือไม่พัง แล้วมันได้เกิดเงาอะไรก็ไม่รู้ดำๆ พี่ตัวดำไหมอ่ะ พี่ตัวดำปะ
ไม่ดำอ้ามา
มันอยู่ในนี้ดิ ดำ <laughs> โคตรดำ โอ้โห TNT ประมาณนี้นะคะ ดูสิอ้ำดูดิทำลายก็ออกซิเดียนได้ เนี่ย เห็นปะอ้าว
ลงมาได้
นี่นะคะเราสามารถเดินตรงนี้ได้อ้ำจะเข้ารูเดิมเหรอ รูอะไรรูที่มัน
มีน้ำอยู่อ่ะแล้วก็มีรูอ่ะ
อ้อยอ้อยอ้อยขึ้นไม่ได้
อุ้ยสามารถทำลาย TNT เท่านี้ได้ โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วก็ออกซิเจนต่อไปเราจะมาทดสอบอะไรดี
เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะ
เฮ้ยเอาเป็นซอมบี้200ตัวเอาเป็นซอมบี้5ตัวในกระจกอ่ะและลงไอ้นี่ดู
อ้ำ ไม่TNT ปะทะซอมบี้ ถ้าเราจุดแล้วซอมบี้มันตาย
งั้นเอาเป็นแบบ
อ้ำ
Wither หนึ่งตัว
Wither หนึ่งตัวกับ TNT 1 ล้านลูก เอ้ยไม่
เฮ้ยเรามาถ่ายคลิปสู้กับซอมเอ้ยสู้กับไอ้นี่ดีไหม
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะอ้ำพี่ขอจบคลิปก่อนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
โอเค
ก็อย่าลืมกดถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
โอ้ my god
และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้โห พลังดันสูง